จริงๆการถัก X แบบนี้นะทุกคน ถัก X คือควักอย่างนี้นะ แต่แต่เราอะถนัดแบบนี้ เลยได้มา อันนี้เป็นถักระบายหมวกนะคะ ระบายหมวก
อย่างเต็มที่รวมถึงข้อตกลงอื่นๆที่บรรลุภายใต้กรอบนี้ มาถึงตอนนี้คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมฟังข้อเสนอข้อขอไข่อันนี้ดีๆนะคะเขมรมาเสนอมาว่าขอไข่การกลับคืนสู่ถิ่นฐานและวิถีชีวิตปกติของพลเรือนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบอย่างปลอด
เนี่ยเขาจะเกี่ยวข้องกับเรื่องกรรมอดีตชาติสิ่งศักดิ์สิทธิ์และการแก้ไขกรรมโดยอธิบายคู่อธิบายควบคู่กับหลักพระพุทธศาสนาภาพลักษณ์ตอนนั้นอาจารย์และภรรยาเป็นคนสมถะเรียบง่ายมีเหตุผลทำให้ข้าพเจ้าเกิดความศรัทธาและความไว้ใจสี่กลุ่มปฏิบัติธรรมในช่วงแรกเป็นกลุ่มเล็กๆเริ่มต้น
จากนั้นไฮโซต่อมาข้อแปด
ใช่ข้อแปดก็คือปีที่สองของการเข้าปฏิบัติธรรมก็คือเจอกับไฮโซตอและภรรยาที่เข้ามาใกล้ชิดกับตัวอาจารย์ตอหรือว่าผู้วิเศษคนนี้มากขึ้นเริ่มมีบทบาทในกลุ่มปฏิบัติธรรมมากขึ้นเก้าภายหลังจากตัวไฮโซคนนี้เข้ามามีบทบาทตัวของคุณนาทีบอกว่าเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่สามารถช่วยเหลือได้และอาจารย์ก็มาเล่า
อดีตชาติสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลดละกรรมพูดถึงเจ้ากรรมนายเวรทำบุญลดละกรรมก็เลยเสียไปแปดล้านซึ่งเป็นเงินที่ได้มาคุณมัดหมี่ได้มาจากงานสุจริตขณะเดียวกันเนี่ยเขาถึงได้บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าอาจารย์รู้จักคนนี้นะอาจารย์ภาวนาว่าอยากให้เป็นเพื่อนอาจารย์
อาจารย์บอกแบบนี้ว่าคือไม่รู้จะเป็นแบบ
อ้าว วักสุดท้ายครับทำงานก็อยู่วักสุดท้าย
นี้ปล อ่ะสุดท้ายของอาจารย์ที่อาจารย์โพสต์ทิ้งท้ายไว้คืออาจารย์ก็เล่าว่าคุณมาถึงเนี่ยโพสต์ยังไงบ้างปรากฏอาจารย์ทิ้งไว้บอกลาคอลอถ้าลางสังหรณ์ผมไม่ผิดนี่ถ้าลางสังหรณ์ผมไม่ผิดอาจารย์ตอนเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนกับผมด้วยนะสิขออยากให้เป็นแบบนั้นเลยถึงแม้ว่าจะได้ยินข้อมูลมานานแล้วก็ตามอ่านข่าวเต็มได้
อยากกินฮอตพอตแต่ของเยอะลองรสดีสุดยอดฮอตพอตซีรีส์ใหม่รสซุปฮอตสิโอและรสซุปหม่าล่าเผ็ดร้อนอร่อยร้านที่บ้านลองนะ อาจารย์มาพูดถึงเรื่องของพวกเราเนี่ยที่พวกเราถักกันเรื่องไอ้ไฮโซตอกับผู้วิเศษเนี่ยแล้วแปลกแล้วเรื่องผู้วิเศษเนี่ยมันจะมีแต่เนี่ยมีแต่ที่ผมกันชัยที่มันอาจารย์ดูในบัญชีที่หนึ่งสองสามสี่อาจารย์บอกตรงๆเลยใช่ไหม
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนไปมีภาพอะไรอันนี้คือภาพตอนที่มาถึงไปทำกิจกรรมเรื่องแรก
อ๋อเหรอเออเปิดได้หมดเลย
อันนี้มีคุณมาถึงก็มีคุณภาพด้วยก็คือกลุ่มแรก
แล้วโดนกันเก็บทั้งกลุ่มเลย
แล้วเนี่ยแต่ละคนยังไม่รู้เท่าไหร่
โอ้โหแล้วอย่างนี้คือคนมีตังค์อันนี้ความรู้เรื่องอะไรชาวบ้านเขาพูดว่า
ก็จะมีคำสอนเนี่ยก็เกี่ยวกับการลดละกรรม
มีเจ็บเรื่องนี้นะใช่
ใช่ครับ
สิ่งที่เขาแนะนำคือเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องการแก้กรรมเราก็เลยเริ่มเข้ากระบวนการปฏิบัติธรรมก็คือเข้าเป็นกลุ่มแรกๆเลยอันนี้เรายอมรับตรงๆเลยว่าเราเราศรัทธาจนเอ่อมันนำปัญญาเราไปค่ะใช่เขาก็แนะนำว่าการลดละกรรมเนี่ยมันจะช่วยในเรื่อง
อย่างนี้ถูกไหมฮะทำงานกันมากี่ปีเดี๋ยวคนดูก็จะเข้าใจว่าทำไมมันหงุดหงิดจังวะเนี่ยฮะเปิดหน้าแต่เสียงเซ็นเซอร์เออเสียงปิดอีกเออเมื่อกี้ชื่อผู้กำกับเปิดเต็มเปิดเต็มนามสกุลเต็มแต่เบอร์หน้าแล้วเขียนว่า เอ ไอ โอ้โหนี่ฮะแล้วก็ดูถามเลยนะลูกน้องกินข้าวกับอะไรเนี่ยฮะอ่านี่นี่นี่ล่าสุดมีเสียงว่าอีกเสียงว่าอีกเปิดนี่เปิดนี่เอาเสียงจริงเสียงจริงเปิดไอ้เอาภาพไม่ปิดจอไม่ได้เมื่อกี้ที่อยู่กับเอ็กซ์ผู้พิเศษกับ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งในส่วนคาเฟ่มีศูนย์ร้านอาหารด้วยซึ่งก็ไม่ได้ตรงตามที่ตอนแรกปณิธานตอนแรกที่เขาวางเอาไว้ว่าจะทำศูนย์ปฏิบัติธรรมเพื่อช่วยเหลือผู้คนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาพูดจามีหลักการและมีเหตุผลอย่างชัดเจนแล้วเราก็ศรัทธาแล้วเราก็เชื่อด้วยอืมณตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเงินมัดจำที่จ่ายในส่วนของค่าบ้านอยู่ที่แสนกว่าบาทนะคะอะไรได้อันนี้ช่วงแรกช่วงแรกเราเชื่อมากสิบห้าคนช่วงแรกสิบห้าคนเนี่ยแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอคนเริ่มว่าอีกตัวหนึ่งของงานที่เกิดแล้วเราไม่ทำเลยก็ไม่นานเราก็ศรัทธาในตัวของอาจารย์ปอและภรรยามากๆซึ่งเราก็รู้ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะคะ
ตายแล้วคุณมีรวมแปดล้าน
เราเนี่ยเราเนี่ยเน้นในการพัฒนาโครงสร้างฐานของสแกมเมอร์แล้วก็เรื่องของฐานทหารที่มีเรื่องของอาวุธต่างๆมีการโจมตีบริเวณมุดเข้ามาถึงขนาดที่มุดเข้ามาในบังเกอร์เลยอะ
เห็นการโพสต์
ใช่โอ้ยน่ากลัวนะเนี่ยมีมีโดรนของเข้ามาแล้วมาถึงขนาดไหนบอกดีนะที่เราสามารถสกัดไว้ได้
ใช่ค่ะคือมันผมก็ตอนนี้ก็โดนมันไม่ได้แหละว่าโดนไม่ได้อะไรแต่ที่เขาไม่รู้จะไงนะเจ็ดวันแล้ว
เนาะ ครับสวัสดีคุณกำลังติดต่อนะครับ
สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีครับ
คุณการเห็นโพสต์เรื่องอีโดรนนะถ้าเป็นที่
ที่
อ๋อมันมันเข้าได้ครับทหารเขาถอยก่อน
อืม
โอ้กล้ามาก
จังหวะที่เกิดนี่คือเจออะไรยังไงบ้างครับ
ครับก็ทำเรื่องที่เดียวแล้วก็ทหารเนี่ยเขาก็เข้าไปใช้งานใช้งานทำงานในบังเกอร์นะครับแต่ทหารเขาเขาตั้งหลักดีนะครับเขาก็สามารถยิงถอยไปได้แล้วก็ทหารเขาเก็บตัวไปส่วนหลังจากนั้นโดนเข้าได้ทางเขมรเนี่ยเขามีการกดปืนคอเข้ามาเยอะมากดีเข้ามาเยอะมากนะครับเข้าที่บังเกอร์เยอะแล้วปืนคอเข้ามาระยะแบบสองเมตรเพื่อความแน่นแล้วก็ให้เราเข้าไม่ได้
ครับ
เพราะว่าหลายวันแล้วเข้าไปบังเกอร์เนี่ยโอ้โหมันแบบอันนี้คือเขาบอกความความแข็งเอแล้วเนี่ย
บังเกอร์ไหน ครับก็คือว่าบังเกอร์คือการเนี่ยผมก็เข้าไปมาหลายเลยแล้วเห็นว่าที่มาตรฐานสูงมากแข็งแรงแน่นหนาแล้วเขาก็มองว่าแบบว่าเห็นเป้าอยู่นะตอนนี้
ไปโจมตีแหล่งสแกมเมอร์ไปโจมตีคาสิโนแหล่งแหล่งข้าวบ่อน้ำของเขมรเนี่ยผมว่าทำถูกทำถูกมากก็เหมือนทหาร support เนี่ยเห็นทหารเขมรไหมไม่ทำเป็นฐานเห็นไหมใช้จุดเป็นของสแกมเมอร์เป็นฐาน
ค่ะ
เนี่ยไทยสนับสนุนทหารไทยยิงถล่มตึกเลยครับถล่มมันเลยให้มันไม่กล้าว่า
เอาให้มันราบไปเลย
กล้ากับไทยจะกล้า
ส่งไหมอ่ะเอาอยู่เลยเหรอ
ใช่
เอาเหรอทหารไม่ใช่เขมรเอาเหรอ
อันนี้คนหนึ่งอันนี้ป้านี่ป้าป้าก็น่าจะเป็นเมียใครสักคนในในในฐานตรงจุดนี้นะคะว่าเอาปืนกลจากบนหัวมาแล้วทำท่าจะยิงว่าแล้ว
หมายถึงว่าแล้วพอถึงเวลาเสร็จครับพาเมียแล้วก็แม่ยายครับเรียกว่ามาเป็นครอบครัวเลยมาอยู่ในบังเกอร์อะไรที่ไม่เคยเห็นไม่ได้เห็นเลยเนาะ
กลับไม่ได้ครับ คุณผู้ชมครับ ภาพนอกจากว่า เออมันจะมีภาพเมื่อกี้ที่เขมร
รูปแบบโดยทันทีและการเปิดใช้งานกลไกที่มีอยู่ภายใต้กรอบนี้อย่างเร่งด่วนรวมถึงการกำหนดเขตแดนและการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมนะครับและก็ข้อสุดท้ายในเอกสารนี้นะครับคือการเสริมสร้างบทบาทของคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนหรือ เอ โอ ที ในการรับรองการดำเนินการและการตรวจสอบการเป็นจริงและข้อตกลงอื่นๆที่บรรลุภายใต้